ZTV.
ช่วงนี้เราจะมาอัปเดตนวัตกรรมยานยนต์รุ่นใหม่จาก BMW จะเป็นรุ่นอะไรนั้นตามน้องเอิร์ธปริศไปแซดกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเอิร์ธมาอยู่กับเจ้าคันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆครับกับเจ้าคันนี้เลย BMW i7 ครับ i7 คันนี้นะครับเป็น BMW Series 7 รุ่นแรกนะที่เป็นไฟฟ้า 100% และนำมาขายครั้งแรกในประเทศไทยของเรานะครับเมื่อสิ้นปีที่แล้วเพราะว่าคันนี้เนี่ยได้เป็นรถนำผู้นำนะครับของ APEC 2022 ผมต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันเลยว่ามันมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับกับ BMW i7 ตัวนี้กันเลยครับไปดูกันเลยครับ อย่างแรกที่เราพูดถึงกันเลยนะครับก็คือดีไซน์ด้านหน้าของ BMW i7 นะผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นดีไซน์ที่คุณรักหรือเกลียดก็ว่าได้เลยนะครับเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมีจมูก kidney grille ของ BMW ที่เป็น iconic grille ปกติอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเขาได้มีการปรับไซส์เพื่อทำให้ดูแบบว่าสนใจมากขึ้นนะครับในตลาดของจีนนั่นเองซึ่งเป็นตลาดใหญ่ของ BMW ในปัจจุบันนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นไฟหน้าแบบใหม่ใน BMW Series 7นะครับก็คือเป็นไฟหน้าแยกนะครับด้านบนกับช่วงล่างนะครับจะเป็นไฟหน้าแบบคริสตัลนะด้านหน้า และด้านหลังเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันดู ธรรมดาเทียบกับด้านหน้า ไฟท้าย 2 อันโลโก้ BM ใหญ่มากนะตรงนี้มีกล้อง360องศาติดอยู่ซ่อนอยู่ในนี้ โลโก้ i7 นะครับตรงนี้แล้วก็ด้านขวารุ่นนี้เป็นรุ่น xDrive60 ซึ่งมีให้เลือกรุ่นเดียวในประเทศไทยแล้วก็ด้านล่างดีไซน์ แบบ M Sport รอบคันเลยนะครับ ขึ้นมาด้านในของ BMW i7 นะครับผมต้องบอกเลยว่าอย่างแรกที่รู้สึกได้เลยก็คือความเงียบของมันนะแบบเสียงเนี่ยเงียบมากๆนะครับแล้วก็ดีไซน์ด้านในน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นพวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเป็นจอขนาดใหญ่มากๆนะเป็นชิ้นเดียวนะครับตอนนี้ไม่ได้แยกอยู่บนคอนโซลเหมือนเมื่อก่อนแล้วแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นจอ iDrive 8 ตัวล่าสุดเลยนะ Apple CarPlay ต่อได้แค่นั้นก็พอแล้วครับจริงๆไม่ต้องเข้ามาดูเพราะว่า Driving Mode เนี่ยมันจะปรับมาแปลกขึ้นละ Personal Sport Efficient Expressive Relax Theater แล้วก็ Digital Art นะ พอขึ้นมาใน i7 ตัวนี้ผมก็บอกเลยว่าด้านหลังเนี่ยอย่างแรกที่รู้สึกได้ก็คือความกว้างขวางของมันนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ 7 รุ่นแรกที่จะไม่มี short wheelbase ขายนะครับจากโรงงานทุกคันจะเป็น long wheelbase มาให้แล้วเนาะรวมไปถึงนะครับด้านในเนี่ยฟีเจอร์ Party Trick ของ BMW Series 7 เลยก็คือจอ 8K ด้านหลังเนี่ยนะครับเวลากดเปิดขึ้นมานะครับมันจะเป็นอะไรที่ grand มากกด fold down นะครับทุกอย่างจะปิด แล้วเบาะก็จะเอนลงนะครับ พร้อมกับเปิดอันนี้ขึ้นมา แล้วก็ทีวีด้านหน้านี่เลยครับ เป็นทีวี 8K นะครับน่าจะเป็นทีวี 8K อันแรกในรถยนต์นะตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่ารู้สึก grand มากๆเลยนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยนั่งสบายมากๆเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจ The New BMW Series 7 ตัวนี้นะครับสามารถไปชมที่โชว์รูมของ BMW ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สามารถติดตามรายการเราได้ช่องทางด้านล่างเลยครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ